อยประชาชน คือตการโลเคอร์ฟิวให้งัดเอาออกมาใส่ แม่เอ๋ยปิดนอกในสนามไว้ เฮือนซ่านขนาดใหญ่ นั่นใหญ่สนามมวย บ่อนไก่ทั้งบ่อนขายกับบ่อนขาสนามเล่นคือขาน้อง คือขาน้องอายเอ๋ย
เอ้ยอายเอ้ย
โลกอันนี้เราพี่น้องคล้ายๆหมูซุ่มเป็นหวัดเป็นอึดอัดอยู่หัวใจดอกเมื่อยแห้งดอกหิวลา พี่เอ๋ยเก็บน้ำขาเก็บน้ำเนื้อเก็บน้ำคอกามบักใหญ่มีขี้มูกดอกใสๆบวกกับไอดอกแข็งแห้งแห้งน้อยดอกบ่เศร้าอายเอ๋ยอายเอ๋ย
อายเอ้ยอายเอ้ยโลกโควิดเด้อโควิดเด้อ
ใครอันนี้ละหมูเจ้า เฝ้าฟังไปหาหมออย่าลีรอให้มันนานให้ซอยกันดอกเตรียมไว้ ทางเมืองไทยดอกเฮานี่ ยินดีว่าสื่อซอยฉีดวัคซีนอยู่บ่อยๆพวกพ่อแม่หักสิพล เว้นต้องบ่จองมา บ่จองมา อายเอ้ย เอาโรคโควิด บ่เบิดหรอกหมอโควิด
โควิดเอ้ยโควิดเอ้ยอายเอ้ยอายเอ้ยลงแล้วลงแล้วลาเด้อลาเด้อ โอ้อาบานี่มาเริ่มต้น
เอาแนวมัน
เอาเริ่มต้น
ล่ำได้สบายเริ่มต้นนะ เริ่มต้นจากเราสองคนสักก่อนหมอตุลกรแล้วก็จะให้ลูกขยายไป
เริ่มต้นเอาทางใดล่ะ
เอาตัวขันตัวเอาทั้งรองเขาก็เอาทั้งสันเท่านั้นล่ะ
เอาตัวเอาก่อนเอาทางสันเขาเสียเอาทางรอง
พอล่ำไว้พอได้บูชา ท่านเจ้าคุณให้ท่านเจ้าคุณเพิ่นได้เปิดฟังเปิดชมพี่น้องผู้ใดยินดีนำงานครั้งนี้ก็อยากมีความร่วมมือกะเชิญเด้อค่ะ มีมากมีหน่อยลูกเต่ามาล่ำมาแค้นบ่ได้แตะต้องคืออยากได้เป็นเหตุเป็นกิจกรรม ร่วมกับพี่กับน้องเฮาผู้ละเล็กละน้อยได้ทั่วถึงเลยค่ะอ่ะสิล่ำให้ฟังเป็นก่อนจากสองก่อนค่ะ ว่ามันบ่มีอันพอดีดอกขันของเจ้าของบ่มามันก็เป็นจังซี่สู้งานล่ะ เป็น สู้งาน เอา เฮาอยู่ไกลกว่าหมู่อุสาแล้วก็จุลีรัตน์ให้แม่เฮาจักหน่อย ซอยงานแล้วเฮาก็สิได้กลับอุดร งานมือนี้พิธีใหญ่ บุญอายุวัฒนมงคล ครบ66 ปีมาพระราชาของเฮาเป็นเจ้าคุณ แล้วขันปกครองพี่น้องหน่อยใหญ่ไทยสอน ขันสมควรเวลานี่เพิ่นว่าเป็นตาและเป็นยายนี่คือพวกหมู่เฮา พวกหมู่เจ้า บ่รอฟัง เรา โอ้ยละนอ คนฟัง เฮ้ย กราบขอบพระคุณ พ่อแม่พี่น้องที่เคารพรัก มาร่วมมือนี้ร่วมบุญร่วมคุณพิธีทำบุญอายุวัฒนมงคล พี่น้องก็ประทับหัวหมกหัวใจทุกคนแล้วจะกัจังคอยกลับบ้าน แล้วก็มีอาหารการกินจังสี่ครบเครื่องทุกอย่างแล้วก็ได้ฟังล้ำครอบกันเข้าไปด้วยความพ่อมกพ่อใจมือนี้ขาดตกบกพร่องบนไหนแม่บุญสวงแม่สวีพ่อปอผู้ที่มีอายุแล้วมากกว่าลูกกว่าเต่าก็ได้เปิดงานท่านเจ้าคุณเพิ่นว่าล่ำเป็นตังหวายหรือผู้ไทยหรือคอนสวรรค์ใดใส่หัวมวนไว้ในเด้อแม่เด้อพ่อให้มีนำไปเทื่อมีรุ่นหน่อยรุ่นใหญ่เขามาศึกษา กับบ่เป็นจังว่าล่ะ แล้วเพราะว่า ขอเปลี่ยนขอเวลาเปลี่ยนแค่นิดนึง แม่สวงขอยอมอ่อนหลาบขาบหยาพุ่นผู้พลสิมานั่งฟังลำมาแล้วหามมาแล้วตะเลียง ท่านพัสลีกับพันว่าบ่ถือ ไซกับพันว่าบ่ถือจัก แล้วหมอลำก็มามากหนามากตามาจากใจใครก็อยากแสดงออก ก็คำว่าแสดงออกนี่ บ่ได้เว้าลึกเว้าแหลบอีหยังคือหมายความว่า มีความภาคภูมิใจที่ได้มารวมในงานมาเฮ็ดกิจกรรมอยู่ทั้งบนเวที ฝ่ายบันเทิงให้พี่ให้น้องเฮาได้ฟังผู้ละเล็กละน้อยเนาะแม่เนาะ ฟัง โอ้ยละหนอ คนฟัง ไป ว่าแม่นบ่ท่านเฮ็ดบัตรประชาชน ละแม่นว่าน้อนายขัดญาติพี่น้องผู้ถือศาสนาพุทธ พี่น้องผู้ถือศาสนาพุทธโอ้ยได้แม่ยาสิบางจะมัวนอนตื่นตาหาคนความจนแค้นที่แดดบ่คือเก่าบัดเข้าขาดน้ำบัดป่าขาดน้ำขาดน้ำสิหลงโอเอาหาแม่เอ้ยแม่ลังเถฝนขาดฟ้าป่าขาดบึงหนองมัวแต่กองหาลายบ่กายกองดูพื้นเชิญเด้อแม่เด้อแม่เชิญให้มือตาจ้องมองดูโลกแดงเบิ่งเด้อคนเอ่ยยาสิเห็นแก่ได้สญานเต้นใส่น้ำพุทธองค์เก้าห้ามตัดสังทายกอีกอย่างหนึ่งอุบาสกสีกาผู้เคยถือมันผ้านี่กระดันหัวตั้งฟังคำพุทธบาทยะสิปะมาดเบื้องสินหายาไลพุทธองค์เก้า ไว้ทำนายโลกในตอนไปสิภายในโลกาเคิงกลางสิไหววุ่น ไหววุ่นเพื่อว่าคนบุญหน่อยจูนมันสิมีมากโอ้น้อแม่ น้อแม่ความอยากเป็นเครื่องกันไปตันไว้บ่ใส ไปโลกล้วนสิกลับเกิดเป็นเข็นหินสิกลายเป็นยักษ์เที่ยวกินคนใบเปลวไฟฟ้าสิลงมาที่อากาศโลกธาตุใหญ่กว้างสิเพมางมุนมินเพิ่นละว่าโลกสิปีนสิปีนหินสิแตกทำลายคำทำนายพุทธองค์บอกอาดนไว้ไปละผู้เอาใจสู่บารมีตกแต่เมื่อคิดเห็นแก่ใดใจตั้งต่อธรรมสิกขาบทบ่ลำคำศาสดาตัดถาให้ถือของวัดสื่อตกบ่หลงบาปสินเด้อแม่เด้อแม่อุโบสถทั้งศีลห้าและว่าจะฝักไฟพร้อมทั้งกายคันว่าจะใจปฏิบัติเรียบร้อยแนวนี้จะเป็นบุญแม่เอ้ยแม่ถึงว่าโลกสิวุ่นมังมุนอย่าหัวซาพระวันนาอยู่ในใจกะอย่าเมามัวยานจูนมันหายแนวได้บ่เหยียบยำไผฟังธรรมพระเจ้าคงสิพ่อนอโพสิเห็นยังโกโกองค์นอพญาธรรมนำนี่เอาคนมีบุญมาซอยท่านหานกาพาเขาขึ้นเจ้าเมืองยินแขนทินแขนทินนครยินแต่งตั้งจะมีไว้สู่แนวกำแพงทำด้วยแก้วมณีโสดเฮืองสีคนละสิมีของที่พุ่งเฮืองเมืองบานบ่ท่านนั่นเด้อค่ะเด้อค่ะคนบุญสิได้จงสามหลวงพ่อจงไว้คงสิพ่อดังหมายดังหมายคงสิพ่อดังหมายเว้าตอนนั้นสิลำใส่ก่อนเสียงเว้าน้ำเสียงนี่สำเนียงต่างๆเนี่ยเสียงเกียเสียงบางก็แก้งในดง เสียงแมวพงมันห้องแมวเมาเสียงนกเจ้ากอกกอกเทิงบนเสียงรถยนต์มันดังมาปืดปืดเสียงปืดปืดน่ะเป็นนกกดแดงจังว่าเสียงแห้งแห้งดังมาวืนวืนแต่ข่อยได้จือแม่นเสียงเลียบินเสียงฝนเลียนดังมาแสดแสดเสียงแอดแอดเขียดมืนมันงันเสียงโอเสียงคันละพงละปูละพงเปงเสียงหมากกะเลงละพงปูพงเปียวเสียงนงเหนียวนี่พงลางแขนสางเสียงบางเสียงสอยคอคุ้ยบักตูดอนอยู่ในดอนป่าแต่กินหญ้าจังดังเสียงตึงตังปืนไหลยิงฟานอยู่สถานพุ่มเนาป่าดงหงคอยเสียงว้อยว้อยแม่นกาวห้องเจ้าเดือนสามเดือนสี่เมื่อสนีปวดสู่มันลองก่อนไพ่เสียงไกลๆฟังเบิงคือไก่เสียงเขตใบจะโหละวุ่นละเววุ่นเสียงตื่นตื่นลงสีลงเลื่อยบ่มียามสีให้ดังเลื่อยบ่ถอยเสียงไก่น้อยจิบจิบในห้างเสียงแต่สั่งมีกอมีกองกับคองจังว่าเสียงว่าลมตองดังมาวืนวืน วืนวืนสักนั่งสะอื่นไปยินเสียงลำเลียงเสียงบักคิงอาบังกระดังติงต้อย ติงต้อยละต้อยละติงกระดิ่งสับนิบัดจะเสียงคอดับแบบเกิงดังน้ำกลเกิงดังน้ำกลเสียงยนยนตะพนดังแก่นปีตีใส่กับลูกผู้ไปอยู่ย้อนหอนเดียวเสียงปีแก้วทุดที่ทูอูอิดเสียงปีแก้วทุดที่ทูอูอิดติดใส่กับเสียงสุงระนาดสัวดังถึงเปิงปังนี้ตีดังเปิดเป่าเอิญเอาเบาพอข้าเจ้ามาสู่ใจขายเสียงเข็นฝ่ายดังมาแว่นแว แว่นแวละแว่นละแวละแว่นแว แว่นแวเจ้าบ่มาแวหนีแวหนีคุณพี่สิแวใส่หรือว่าไทยเฮือนนี่บ่มีฝีน้ำเพิ่นเสียงเข็นไฟดังมาแว่นแวกระแตหอบจอยไปดังจูจี้จูดังจูจี้ละนกขี้ที่หากบเขียดจะนามันนกอึ่งบักแหลงลงน้ำจ้าจีจางเสียงน้ำกระโปงได้ยินแต่โป่งบักตูดังขึ้นป่าคาเสียงจ้าจ้าเจกลายโอแก้มไทยเสียงมาในมันฮอนนี่อยู่ดอยแคมบานเสียงคนยานกับกันเตอเตินเสียงสะเนินบาดคอนตีผ้าผ่อนเสียมเบ้าน้ำลำลำเป็นหลายอย่างลำใส่เสียงต่างๆบ่หาแต่เสียงแคนเด้อคุณพ่อนี่เสียงหยังกะตามเสียงหยังกะสางยายบุญสวงลำเด้อเบิดสุยังเสียงปีเสียงซอเสียงขีกเสียงคอและเสียงปูงงเนงงงเนงบัดเลงนี่กะเลงแล้วแต่เสียงเป็นลำอีหลีแม่นลำเล่นไปลำเป็นหลายวาดนักปาดเขาแต่งใดหลายเรื่องเยี่ยมกุลยายบุญสวงลำเรียกหอดบัดฟอน บัดฟอนออกขาว่าแค้นจากว่าน้ำแค้นอ่อนแอนแผ่นเหลว ลาสากะคาวารีวาลาหลีโหลิวลาวลูกคูมีลายไม่ลูกคูไปลำใดสู่อันขั้นค่อยเว้ามันคืออวดโวหันแต่ก่อนลำมันลายวาดวงลำลองลำใส่กองโอนอหรือของแต่วงลือละนาดสามารถลำใส่ใดบ่ค่าของสิ่งใด ลำใส่หยังแม่ไงสวงลำใดลำใส่ไปหมดลำใส่หยังแม่ไงสวงลำใดลำใส่ไปหมดเสียงเครื่องบินหรือรถไวลำน้ำใดเรือบินไปสะนอเทิงฟ้าจะเวลาดังวืนเห่าบุญสวงใหญ่บุญสวงสิยืนหลับไหลโยย้อนหอนแอวแนบมาเปียงเสียงวืนทั้งบนสางของยนมันดังพัดลมหันลืนเรือบินขึ้นจะเมื่อบนวืนวืนกันเรือบินเอ้ยสิดังวืนวืนไปข้างวางใดฟังเบิ่งเสียงไปนาเลียวบังไล่หางป่ามาเรื่องหลู่เรื่องลางเรื่องลาไปเรื่องหลู่เรื่องลางนี่เพ่นดังวืนวืนไปเรื่อยบ่อเศร้านี่ละเจ้าคอยลำใส่เสียงยนเสียงตาพลเอ้ยนอเขาตีไปตู้มิตู้มิดังต่ำมิตู้มิดังต่ำก็เด้อผู้ต่ำมิดังต่ำเสียงมาตามมานี่นำสวงสิลำใส่ซ้ำไปลำฝอนเสตาพลเสียงโยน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 กะเสียงโยนโยนกะเสียงโยนโยนคือน้ำตุลี ตุลีนี่เบิ่งเด้อคนเอ้ยฟอนวันละฟอนออกเป็นจังสีเอวหย่อนใส่น้ำเสียงละนาด กระจามไปนงเน่งนงเน่งไปตรงละตูละต้มติดไปเล็งลงไปหน้าบอกเสียงละไว้เสียงสาบไปดังมาเบิ่ง นงเน่งละนงเน่งนงเน่ง นงเน่งละนงเน่งนงเน่งเขาล่องแพ่งสวงลำใส่เสียงให้คนงอลำว่าโอละดอเด้อมางอมางอบ่มีพี่น้องไปพักเคลื่อนใดนายละเดนายผู้เบาบ้านเปื่อยสร้างบ่อสลาดนายหลายเดนายผู้เบาบ้านเปื่อยสร้างบ่อสลาดสร้างเด้อพี่เด้อแม่บ่รู้ตุนซาดเอิญแม่เมื่อน้ำเอิญแม่ใหญ่หมอลำเมื่อเฮือนน้ำแม่หัวแห้งนั่งอยากเวอายบ่หัวซาเดี๋ยวเห็นหน้าเจ้าข้าวมาเปิ้นเวินเปิ้นเวินอีนางว่าสิเอิญกัวยานดอกบะคานสีละนวลมวนมวนลงกว่าวน เท่านั้นฮะ อ่ะ ทีมงานแม่สวงบัดนี้เพื่อว่าล่ำบูซาแล้ว เอาอีกรอบสองก็ได้ หลวงพ่อเพิ่นว่าเอาอีกบ่ละ เอาตามคำขอเพิ่นบ่ ห่วยหมอลูกข่อยนี่ซะมาเป็นเสีย เอาคัน เอาอีกจักก่อนมาสิ เอาก็จะมาสิถึกย่องค่ะแต่หมอวีเถื่อกูลมลงทั้งทับสันบ่สิว่า
นิมนต์หลวงพ่อเนี่ยเพิ่นจัดเก้าอี้ให้อยู่พี่
โอ้ นิมนต์เนี่ยค่ะพี่อยู่พี่ คันโยหันบ่ลำเด้อแต่ผู้ลำก็ใกล้สิได้ดมยาแล้ว นิมนต์ค่ะ จังได้กะอวยพรแล้วแม่นจังได้กะล้นละละ ม้วนมันล้นน่ะสิเซ็ตเอาดอกพวกผู้ขาน่ะม้วนมันอยู่ในกล่องนั่นเอาเบิดซา เท่า เฒ่าแล้วเฮ็ดจังใด มีเกิด มีแก่ มีเก็บเอาสามอย่างเนาะแม่อย่าเอาตายเถอะเนาะ เฒ่าแก่เก็บซ้ำนี่ก็พอแล้วเนาะบาดนี้เฮาเฒ่าหรอกแก่ซื่อๆบ่เจ็บเพราะว่าเฮาทำบุญเก่งจังสิ ท่านเจ้าคุณเพิ่นเอิ้นไปอีแม่มาแน่แม่สวงมาแน่พาลูกพาเต้ามา ข่อยมันเพิ่นเป็นคนถือกย่องว่าแต่ได้ยินเพิ่นเอิ้นดังโลดข่อยก็ได้ตายเอาดาบหน้าเลยไปไปก็ไปลืมแค้นสละเรื่องของมันน่ะเปเปดอยู่เอา เฒ่าพ่อเฒ่าแม่ เฒ่าแก่ของเฮาเฒ่ามาแล้วเพิ่นว่าให้เข้าวัดฟังธรรม คือมื้อเช้านี่ล่ะเฮ็ดกิจกรรมร่วมกันตักบาตร ให้ขลำยะสิปล่อยสิแซงให้คอยบีแบงเขาย่ำมื้อเช้าใส่ขัน ท่านให้เจ้าฟุ้งมูสังโฆโมโหละให้คอยผ้ากันเวน เป็นคนเฒ่าให้หาทางของพี่น้องเอ๋ยจังสิถึงสันฟ้าผลาพุนมาเทื่อตาย มีแต่ว่าบัดตายจังสิได้ไปสันฟ้าบัดบ่ตายสิบ่เห็นจักเทื่อสิไปเห็นมาเห็นหยังบ่ไปฮิแวมดอกสันฟ้าอยู่แถวนี้ละ ให้ เอา เห็นหน้าเห็นตากัน4 ปียังเห็นหน้า5 ปียังเห็นซ่องมีดงเสือจังเฝ้าบ่มีบุญบ้านเจ้าแม่บุญสวงบ่มีบุญบ้านเปื่อยไงเกี่ยวกับวัฒนธรรมแล้วขัดบ่เกี่ยวกับหมอลองหมอลำ หมู่เจ้าก็บ่เห็นหน้าแม่สวงแม่สวงก็บ่เห็นหน้าหมู่เจ้า
ถามแน่เว้ย ตัวคือบอกว่าตัวสิเป็นผู้ลำทั้งสันให้เฮาลำทั้งยาวจังให้ลูกลำเฮาก็รอคิวเฮาอยู่เด้อ
ก็สิให้ตัวล่ำสักก่อนล่ะ ให้ คือให้เขามาเข่าคิ้วไว้ พวกก็ให้แม่ล่ำสักก่อนเนาะแม่บ่ล่ำลูกเต้าสิไปล่ำได้จังไดเรื่องเถื่อมันสักขึ้นนี่เฮ็ดจังไดมันผิดคู่ แต่ว่าเฮาห้องโลภนะเฮาบ่อยากลงง่าย เฮาถึกย่อง เอาย่าเฒ่าย่าแก่ เฒ่ามาแล้วนี่ล่ะเพิ่นว่าคนนั่งอยู่นี่เบียงผ้าขาวๆนี่ก็คน ท่านเจ้าคุณ เพิ่นเป็นพระ เป็นยอดของคนเป็นผู้รักษาศีล รักษาศีลไว้ให้เฮาของเฮามีเกตมีหามีแปดอันนั้นเพิ่น200 กา
เดี๋ยว ว่ามันจะคุณธรรมดาได้จะคุณสองสั่นมาเนี่ย
เจ้าคุณ
บ่ เฮาแม่หนา เราบอกวิลาชัยวิลาศักดิ์ค่ะ แม่ฉัน เกิดเป็นปีเป็นเดือนเป็นมือมาหลวงพ่อเจ้าคุณพระเฮาตั้งแต่รอพระหน่อยหนึ่งรอปูนั่นหน่อยหนึ่งรอปูนี่อาทิตย์ที่แล้วนี่รอเจ้าเมืองพนมไพรรอเจ้าเมืองอาจสามารถต่อไปจักสิรอเจ้าใดอุยานเป็นรอเจ้าหมอลำอยู่ ไอ้นาว่าเฮาจ้างเฮาหาให้เขาเขียน ท่านเจ้าคุณรออยู่ว่าสันบ่เอาท่านเจ้าคุณอาจารย์ท่านเจ้าคุณราชพรหมจารีคุณบ่เอาสิเอาเจ้าคุณรอว่าสันนี่นานบอกเขาเนี่ย
โอ้บ่เอาจากคุณลาดแม่นบ่เอาจากคุณรอ แต่ว่าผู้ขาบ่ทันรอเด้อเกี่ยวหมากบ่เศร้าเสียเอาคำหมากมาฝากอยู่ให้ยัดสวดยัดให้แน่ บ่เอาไปหากินทางอื่นดอกเสียเอารอกินน้ำหมอลำกับหมอแค้นแถวนี้ล่ะกับลูก <laughs> กับไอ้ลูก นี่เพิ่นกับว่าคนนี้คนมีหลายวาด เอาไม่คนเข้าป่าเทียเทแหลกอุยปุยเขาเกินว่าคนนี้มีหลายอันได้พอผู้ตำตำอปอเอแปเขาก็เอินว่าคนนี้ก่อนสิเกิดเป็นคนต้องมีผลสำคัญจึงเกิดเป็นคนใดมีลมไฟดินน้ำสมกันสากลสมอยู่หันอิดอ่อนจะมีขันหาตังผสมเขาใส่กันต่อแต่นั้นจึงมาเกิดเป็นคน ขั้นผู้ชายนี่ก็ได้บวชเจ้าคุณสองสันเจ้าคุณเบิ่นจังน้อยให้ระวังดีๆ ขาเก้าอี้มันบ่ทอกันเด้อ อย่าสิเฮ็ดแนวให้หมู่แม่บ่ได้กลับเด้อคันขาเก้าอี้ลงหันเลย มีลมไฟดินน้ำสมกันสากลสมอยู่หันอีดอนจังมีขันหาตั้งผสมเข้าใส่กันต่อแต่นั้นจังได้เกิดเป็นคนขั้นผู้ใส่จังมีคนมีข้างดูเอ็นแอวโอ้ยลุงวงหัวเจยแขนแอวปงเลงเด้อคุณพ่อพ่อแม่เป็นผู้เลี้ยงเอานมจู่สู่กินใหญ่ขึ้นแล้วรู้จักแม่คุณโนใหญ่ขึ้นแล้วรู้จักแม่คุณโนอย่าสิไล่ล่าลืมแม่งคุณของท่านแม่เอ้ยแม่อันนี้โบราณเว้าสอนเฮาควรจือยานี่เป็นคนขี้ดื้อถือเรื่องบ่ดีพ่อแม่นี่เสมอดังอินพรมพ่อแม่นี่เสมอดังอินพรมละเพิ่นละขอให้น้ำแนมสู่วันแรงเสายามละว่าเฮาเป็นไข่เป็นไข่นี่วัดไอเป็นป่วยแม่ลดใจลูกขึ้นข้าวหน่อยแล่นลงยานลูกฟงตายจากนี้ปายานลูกฟงตายจากนี้ปากะพักกันหิวรับนอนอ่อนแอแลลมบ่จักโจมบ่จักอุ้มละคุ้มเอาน้ำเป่าเฮาสิไปลืมล่างพระคุณท่านจังใดเพิ่นจังว่านี่ขันปลาปลาทางมัดอยู่นังปลาโทเป็นหนทางแห่งความเสียหายความไหววอดเอาตนไปบ่รอดตกอยู่อเวกีขันไผบ่ดีข่าพ่อตีแม่บ่ว่าแต่อยู่ได้โลกของเฮาเกิดขึ้นมาต้องเป็นคนทุกข์ยากต้องลำบากจากที่เมืองคนยังสิได้เอาตนนี่ไปสู่หน้าโลกแม่ไอ้แม่ไปเสวยความทุกข์ความทุกข์ไปกินน้ำเล็กแดงขากระบอได้แข็งงึกงากงึกงาก เงือกงากย่อมพี่บานเตดากลงใส่ในขุมเว้าสำนันสากรแด้นายขยายเป็นก่อนบอนพ่อฟังใดฟังเด้อเจ้าคนเฮาเถ่าแก่ เถ่าแก่พ่อแม่ทั้งหลายเกิดขึ้นมาต้องตายสัตว์ท่าหน้าแม่บ่ตายหนุ่มต้องตายแก่แล้วแต่ผลกรรมเป็นหมอลำต้องตายอึดคนจ้างตายนั่นละตายบันความลูกข้างถามแล้วข้าก่อนกาลนาคตายนอนกับพ่อมียามตื่นตายแนวอื่นอย่าตายน้ำไถอ้ายลิงไว้ตายน้ำไม่ดอกซุ่มผีหลอกมันตายย้อนหมอทำขันปลาแดกดำตายน้ำนอนหม่นตุนนั่นละตุนนั่นละนี่มันตายย้อนอ่นบักเสือตายข้าปืนซุ่มผู้ใส่ตายบืนหูนางมุนแม่ หมุนเมละจนว่าแข็งใจเดค่ะแต่กลับมาซุ่มกินซาตายน้ำมันแงนของบักแบนตายอยู่น้ำหำพระเจ้าตายเบิดกรรมนี่ทั้งเบิดกิเลสพวกผู้ชายมันลดตายพอเหตุติดอยู่ห้องขังไอ้เจ้าดังมันตายน้ำขี้มูกไหมนั่นตายน้ำผูกพระตายข้าศีลนี่ก็ส่วนว่าหินตายน้ำระเบิดถ้าว่าเกิดแล้วต้องมีตายแนวคนบ่อยากอายตายน้ำหน้าด้านคนขี้ขันมันตายถูกตายจนคนมันตายน้ำคนไม่ไหลอยู่มากปลาหมอตายพอปากบอดแล้วถือแขของมันตายอยู่แก่เลี้ยวไปแล้วขาดแล้วอุบาทตายย้อนหูหนังควายตายลังนี่เขาขายไปขาไอไปขามันตายย้อนขาดทุนนักมวยตายนำศูนย์นี่สติบอนแน่เป็นคนแก่ตายย้อนสลาคนเห็นหน้าตายปีมันแหลงเหือมันตายอยู่แกงน้ำลดปานีบ่าวลาผู้ดีตายน้ำเพิ่นองนอนอยู่ทงตายเพราะอึดฟืนยามกลางคืนตายอึดหูตังผ้ามันตายน้ำคังมาตายน้ำอ่านเป็นคุณสารตายน้ำไผ่น้อยเป็นนายรอยตายย้อนวินัยหูอยู่ในมีงามีเขียวมันเจริญอยู่แล้วบ่หูยามเศร้าเสียงฟันโหตายยามตื่นขี่คนเฮานี่ตายไหนตายกัน เฮาฝันตายน้ำนอนเลขจังบันเฮาเฮาฝันตายน้ำเลขออกส่วนผีหลอกมันตายย้อนหมอทำจังว่าปลาแดกดำตายน้ำนอนมนคนเฮานี่มันมีมาหลายอย่างกันตั้งวันตั้งใดมาลองใส่กันเบาแล้วได้เอิ้นใส่แฟนหลักกับไปบ่นอนละใส่นอเที่ยวเดินดงดันลำทางสันไปช่างเดินเขากาวกระเดือผู้นี้มันเข้าขอมาลองใส่แค้นตีนยาเป็นแค่เป่าลำสับย่อมือแผ่นแน่นด้วยทั้งฟอนทั้งก่อนดันประพันธ์เป็นคนแต่งทั้งก่อนนั้นประพันธ์เป็นคนแต่งแสดงให้พี่น้องลำลองมันเพลินแสนยักเยินเดินอยู่ในพงคำมาเดินหกกะแต่จ่าเป็นเรื่องสำเนียงนั้นจะฟังละพระละบันมวนผู้ทุกข์อยากจะเวียนเขาปนาชมมาลาดิฉันลาเลิงใจชมมาลาบุญสวงลาเลิงใจยามมาร้องเพลงไทยหัวใจฉันเพลินเดินดงเขาไปเขาห้อมไหลหอมหอมดอกใหม่ไปล้อมตองกินอายที่ทอดอายไปดอกขึ้นมาดมชมมาลาจูบแก้มตั้งแก้มหักแซมเก่ากันนิกาลซอนกาบนี่กุหลาบแต่สอไปก่อการต่างสีชมดอกนี้แล้วมาชมดอกนั้นดอกนั้นแล้วมาชมดอกนี้จิตวีใจวอนคือดังท่อนมาพบไปดอกหลวงกลางดาวถึงเข้าแล้วโบสถ์เพ่งหลองแอวกระดูละทองแท้อยู่ตามป่าพนาวันดูทองแท้อยู่ตามป่าพนาวันหมดช่วงชมดวงจันทร์ฝันถึงแก่ตาโสภาพร้อมผ้าพร้อมแกตอบยอมเพราะคุยไปนอกจากดองดอกมองไม่ไรเขาสีหน้านวลแขนนวลทางลอง เบิ่งดูแล้ว มาเด้อแม่ ลงนี่ละเขาเอิ้นว่าลง เจ็บแต่มึงสิสอกพ่อคือกูเนี่ยล่ะ เอาตัวรอดได้แล้วเด้อ
กูว่าเป็นหมอลำสาวได้กูหมอลำเฒ่าได้
เขาก็บ่ท่านเท่าดอกวางแก่นี่แม่ ก็ได้เงิน
ดวงใดดวงนี้วะ นั่นละทั้งเฒ่าทั้งหนุ่มน่ะอยู่น้ำกันนี่ละ จักสิล่ำแนวใดบุคคลไหนมันมาล่ำดูหลายจนหูจักมัดห้อยยางอยู่ในนี่ว่าเหยียบวัดมันเปื่อยใหญ่จักเทือนี่ ตนกันซ้ำกันกับตนสางเด้อเสียงล่ำกับเสียงรองเสียงสั่นกับเสียงเงา อ้าม ล่ำใส่แค้นมันก่อนเพราะมันอยู่ไกลเจ้าคุณมันมาจากคุณนะท่านเจ้าคุณเพชรคุณนะมาจากเมืองนครคุณ